สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด สำหรับวันนี้จะมาทดสอบประสิทธิภาพของเลื่อยจิ๊กซอของ Ingco ครับผม ขนาด แปดร้อย วัตต์ ตัวนี้นะผม โดยการ นำไปตัดไม้หนาๆนะครับผมเพื่อทำด้ามขวาน ซึ่งไม้ที่ใช้นี้ก็เป็นไม้เต็งนะครับผม ซึ่งเป็นไม้ที่แข็งพอๆกับไม้ประดู่หรืออาจจะแข็งกว่าไม้ประดู่ด้วยซ้ำไป ก็วันนี้ก็จะลองมาดูว่าจะมีความสามารถตัดได้เร็วไหม ยังไงนะครับผมลองดูกันครับผม สำหรับขนาดของไม้เต็งตัวนี้นะครับผมเป็นไม้เก่าครับผมมีความหนาอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ความยาวอยู่ สามสิบ นิ้วนะครับผม โดยที่ผมจะใช้ ใบเลื่อย ของบอสนะครับผม รุ่นนี้ครับผม ชัดไหม ที สอง สี่ สี่ ดี ครับผม เอส ซี เอช นะครับผม โอเค สำหรับการทำด้ามขวานแล้ว การขึ้นรูปหรือว่าตัดให้ได้ตามรูปแบบที่เราได้เขียนไว้นั้น ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่ง เอ่อเพราะว่าจะช่วยลดเวลาในการทำด้ามขวาน ถ้าเผื่อเราใช้เลื่อยมือหรือว่า ใช้ขวานหรือมีดถากนะครับผม ฉะนั้นผมก็เลยอยากจะทดสอบประสิทธิภาพของ Ingco นี้ว่าจะสามารถทำให้งานการทำด้ามขวาน นั้นสามารถทำให้เสร็จรวดเร็ว กว่าเดิมไหมครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ใบหักครับผม เป็นเพราะผมไปงัดเมื่อกี้เนี่ยครับผม แต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนใบใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ เริ่มกันใหม่ครับผม โอเค เสร็จแล้วครับผม เมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าใบมันคดนะครับผม เพราะว่าตอนที่ใบหักคานั้นผมไม่ได้เอาใบกาวออก พอเอาตัวนี้ไปตัดมันก็เลยทำให้เกิด การเหล็กตัดเหล็กก็เลยคด ทีนี้พอคดเสร็จมันไม่ได้ ฉากครับผม ก็คือมันจะเอียงเอียงไปทางนี้ เดี๋ยวผมขอแต่งอีกสักนิดนึงนะครับผม โดยใช้ใบเลื่อยใหม่ โอเค เสร็จแล้ว โอเค เราลองมาดูกันนะครับผม หลังจากตัดเสร็จ ครับผม เสร็จแล้วครับผมก็ เป็นแบบนี้ครับผม ส่วนตัวนี้เมื่อสักครู่ที่ว่าตัด ใหม่นะครับผม เพราะว่าใบเลื่อยมันคด สรุปเจ้าเลื่อยจิ๊กซอIngcoตัวนี้นะผมขนาด แปดร้อย วัตต์ ก็สามารถตัด ไม้เนื้อแข็ง หนาหนาขนาด สาม เซน สี่ เซนได้สบายๆนะครับผม ก็ก็ถือว่าใช้เวลาตัดไม่นานนะครับผม ตัดด้ามขวานตัวนี้ ความยาว สามสิบ นิ้วนี้ ผมว่าใช้เวลาจริง ไม่น่าเกิน หกนาทีครับผม เมื่อที่ผมทำการตัดเมื่อสักครู่นี้ผมเอง เป็นความเร็วตัดโดยปกตินะครับผมไม่ได้เร่งสปีดแต่อย่างใด แต่ปัญหาในการตัดไม้หนา อย่างนี้ก็ ก็คือเราเองจำเป็นต้อง หนีบไม้ให้แน่นนะครับผม เพราะว่าถ้าเผื่อมันไม่แน่นแล้วมันอาจจะทำให้การตัดนั้นเกิดปัญหา แล้วก็ท่าทางการตัด ของเราด้วยเหมือนกัน ครับผม ควรจับเลื่อยให้ แน่นๆนะครับ เหมือนสักครู่ก็เกิดอาการหนีบอาการสะบัดอยู่เหมือนกันครับผม เนื่องจากว่าผมเองก็หนีบไม้ไม่แน่นนะครับผมเวลาตัด แต่โดยรวมแล้วก็สรุปว่าสามารถใช้ตัดไม้หนาไม้เนื้อแข็งครับผม ได้นะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีประโยชน์กับการทำพวกด้ามขวาน ด้ามมีดอะไรทำนองนี้ครับผม ก็ถือว่าผ่านครับผมในความคิดเห็นของผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ